Everyone's waiting for snow. Kids and grown-ups alike. I don't wanna be riding my bike this time tomorrow. The weatherman says it's a go, but look in the sky, I don't know.
Morning ทุกคน จะใช้คำว่า morning ก็ไม่ค่อยถูกเพราะว่า ตอนนี้เรียนจบคาบแรกแล้วแล้วก็ เอ่อ เที่ยงห้าสิบ เดี๋ยว เราจะกินข้าวเที่ยง ดูการ์ตูนอาบน้ำ ทำงานแล้วก็รอเรียนคาบตอนบ่าย ตอนแรกวันนี้จะไม่อัด vlog แต่ว่าหลังจากเมื่อวานอัดไปแค่ครึ่งวันแล้วมันก็แบบ ไม่สำเร็จในการอัดต่อเพราะว่าการบ้านเขาเยอะมากทุกคนเมื่อวานเขาทำการบ้านจนถึงตีห้าตีห้าแบบโอเคตีห้าปลอมหมายถึงตีห้าคือเวลานอนแต่ว่า เขาทำการบ้านจนถึงตีสี่ครึ่งอะซึ่งแบบ ไม่ไหวมากทรมานมากเวอร์วันนี้จะต้องไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้วถึงแม้ว่าการบ้านคือจะแบบต่อคิวยาวกันไปจนถึงแบบสิ้นเดือนหน้า <laughs> โอเคเริ่มจากไปกินข้าวกัน วันนี้เรามีแซนด์วิช เอส แอนด์ พี กินแซนด์วิชเพราะว่าช่วงนี้คือไม่รู้จะกินอะไรแล้วชีวิตเนี่ย
な、お前はあの時。
ゼロって。
あ。バカが、こいつが失敗したらどうするつもりだったんだ。
そうだな。これはスザクを信じていないと取れない作戦。
มีรสใหม่ สามอันใช่ปะ ก็คือ Forest Fruit Flavor Forest Almond Flavor Forest Black แล้วก็ ลองกินอันนี้ดีกว่า คือกล่องมันก็แบบ มีความเวอร์อยู่นะ นี่แคปซูลมันน่ารักมากอ่ะ อะจริงชอบเนเปรสโซ่เพราะว่าแคปซูลมันน่ารักนี่แหละ อาบน้ำมาแล้วจ้า เหนื่อยเหลือเกิน ตีสามครึ่ง <laughs> เราเพิ่งตัดคลิปที่เป็นคลิปงานมหาลัยเสร็จไป ก็สภาพไม่ไหวมาก ได้เวลานอนทุกคน กำลังจะออกไปข้างนอกวันนี้เขาจะไปเรียกว่าอะไรอะตรวจสุขภาพใหม่อีกทีนึง เพราะว่าเอ่อจะต้องส่งเอกสารใหม่ให้มหาลัย แล้วก็น่าจะตื่นไม่ไหวก็เลยไม่ได้แต่งหน้าโอ้เดี๋ยวเจอกันข้างนอกทุกคน
It's cold outside, but the fire keeps us warm. We can spend the night beneath the mistletoe. It's cold outside, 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 outside. It's cold outside, outside, outside. Cold outside, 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 outside.
เขาซื้อแก้วของ Starbucks มาด้วย คนดูน่ารักไหม น่าจะแบบเหมาะกับการชงเครื่องดื่มร้อน แต่ว่าน่ารักมากมากมาก
の上陸を開始し、アメリカ、イギリスに対して正式に宣戦布告をして太平洋戦争が始まった。まあ、遅ればせながら、えー、宣戦布告。
ตีสองแต่ว่ายังทำไม่เสร็จ โอ้ไม่ไหวแล้วทุกคน <sighs> เขาง่วงมากเขานอนตีสี่ติดกัน แบบนอนตีสามตีสี่ตีห้าติดกันมาหลายวันมาก ตอนนี้มันแบบใกล้จะถึง limit ของเขาแล้ว
せんきゅうひゃくよんじゅうろくねんいちがつに天皇の人間宣言が出され、しがつには女性
นี้ ตีสาม Let's go เที่ยงครึ่งแล้ว เดี๋ยวเขาลงไปกินข้าวก่อนนะ
The Christmas lights are shining oh so bright everywhere in this little town on this special night. And here we are in the car on our way.
สวัสดีเช้าที่สดใสทุกคน วันนี้เขาตื่นตอน สิบเอ็ดโมงแล้วก็ เออ เรียกว่าอะไรอะ วันนี้การบ้านเราไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นเราจะสามารถทำอะไรหลายๆอย่างได้ในวันนี้ มีพัสดุที่รอให้เราแกะอยู่หลายกล่องมาก แล้วก็ อืม เรามีทั้งหมดสามกล่อง กล่องนี้เป็นเทียนหอมที่ กล่องใหญ่มาก อันนี้ก็เป็นเทียนหอมเหมือนกัน แต่เดี๋ยวจะแกะอันนี้ก่อนเป็น ขนม เป็นคุกกี้คริสต์มาสทุกคน กล่องนี้เป็นเทียน เป็น Winter Collection ด้วย สุดยอดไปเลย วันนี้มีแต่ของแบบที่ สำหรับคริสต์มาสแล้วก็แบบอะไรต่างๆทั้งนั้นเลยอะ เมื่อวานเขาไปดูหนังเรื่องดูนมาด้วยทุกคน แล้วคือประเด็นอะอยู่ๆเขาก็ได้ดูหนังในราคา สามสิบเก้า บาทอะ น้องทิโมธีหล่อมาก เรื่องของเรื่องก็คือเขาว่าอยากกินมักกะโรนีแต่ว่า แบบเมื่อกี้ก็สั่งไปใน Grab แล้วร้านอาหารก็ cancel เมนูเขาไม่รู้ว่าทำไมเขาก็เลย ให้พี่เลี้ยงเขาทำให้กินแทน เศร้าจัง <sighs> โอ้ยปวดหลังมากไม่รู้เป็นอะไร ดูอนิเมะกันดีกว่า เพิ่งได้ ขนมมาอีกร้านหนึ่ง อันนี้เป็นบราวนี่ โอ้ยน่ารักมากอะ คนสิ อันนี้น่ารักมากมากมากอะ น้องคนนี้ก็น่ารักมากถึงแม้ว่าจะ ลอกไปนิดนึง สวัสดีตอน บ่ายโมงเขาเรียนคาบแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็ สั่ง ไก่ทอดมากิน ตอนแรกสั่งไปสาขาหนึ่งแล้วก็โดน cancel order เพราะอะไรก็ไม่รู้ก็เลยต้องเปลี่ยนสาขา ก็จะได้กินช่าง ยากเย็นเสียเหลือเกิน โอ้ มันเยอะอยู่นะเนี่ย จะกินหมดไหมนะ หรือว่าเทลงไปเลยดีทุกคน มันก็ไม่ได้ มันเยอะขนาดนั้นไหมเนี่ย มันก็เยอะอยู่อะโอเค เท เทลงไปเลย
から贈り物が届いております。ああ、ありがとう。それから招待状もいただきました。招待状？はい。王家の別荘に泊まりに来ないかと。皆さん、どうしましょう。
ねえー、北をソ連が占領し、南をアメリカが占領しました。
เขาทำการบ้านส่งไปแล้วแล้วก็ เออโทรศัพท์ไปไหนแล้วอะ ตอนนี้ตีหนึ่งเดี๋ยวเราจะ ไปนอนกัน
So he's making a chart to summarize everything. So he's gonna start in the manga as style section. And he starts with character design, talked about in class. He says if you have these elements, you're doing the manga as visual style, and was very appealing in the comic form, in the manga form.
ข้าวเที่ยงวันนี้นำเสนอเป็น ไส้กรอกไข่ดาว เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะไปกินข้าวกับเพื่อน ปอเปี๊ยะเผือกโมจิ <laughs> ที่เขา เวฟนานเกินแล้วน้องไส้ทะลักอะเศร้าปะ ร้อนไหมเนี่ย คือวันก่อนเวฟยี่สิบวิแล้วมันไม่ร้อนเว้ยเขาก็เลยโอ๊ย
当にジオルド様と結婚する気はないの？
当たり前じゃない。だって結婚したら王族になっちゃうのよ。
โอเคทุกคนเดี๋ยววันนี้เขาจะออกไปกินข้าวกับเพื่อนข้างนอก เปลี่ยนเคสดีไหมอ่ะ มันไม่ค่อยเข้ากับชุดเลยไหม
No. Pretty Caroline, oh, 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 oh. Stone cold stunner. She was a winner, started working at the diner. Oh, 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 oh. Serves as a reminder to count your blessings, 'cause this town ain't fair, town ain't fair. They'll put you down and leave you dead, don't make 'em scared. Yeah, that's the ugly truth. How they coming for you? Yeah, yeah, no. Don't you think you're better off where the neighbors don't stare? And maybe you're wanted.
ถ้าทางจะใหญ่ ขอโทษนะเพื่อน
จริงก็ขำ
คนในคนใน YouTube ก็จะได้รู้ถึงความอุบาทของโก มันพลาดอ่ะ มันไม่รอดอ่ะ
ๆโอ๊ย
Pretty Carolina, oh, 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 stone cold stunner. She was a winner, started working at the diner. Oh, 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 serves as a reminder to count your blessings, 'cause this town ain't fair, town ain't fair. They'll put you down and leave you dead, don't make 'em scared. Yeah, that's the ugly truth. How they coming for you? Yeah, yeah, let's go. It's the missed opportunity train. It only comes on a very blue moon. Think twice, and you missed it again. Waiting in line for the party to end. Guess who didn't get what they asked for? Not a genie in sight. That reality canceled. There's no point to being careful. Learn the rules to the game before you lose your mental. Pretty Carolina, the stone cold stunner. She was a winner, started working at the diner. It serves as a reminder.
สิบโมงซึ่งเป็นเวลาที่เช้าที่สุดตั้งแต่ตื่นมาแต่ว่า <coughs> เขาก็ได้นอนเล่นโทรศัพท์จนตอนนี้สิบเอ็ดโมงครึ่ง
Take a look at yourself. And those buyers and sellers causes me shame. Know that man.
กำลังจะกินเลมอนทาร์ตที่เหลือมาจากเมื่อวานนี้ที่ไปกับเพื่อนแล้วกินไม่หมดก็เลยเอากลับมา
これかっこいい。
อืม คือวันนี้ลองกินอันที่เป็น fruit อะไรนะ something อะที่เออแต่ว่ากลิ่นแบบค่อนข้างชัด คือกินแล้วรู้สึกแล้วว่าไอ้สามอันที่เป็น almond black forest แล้วก็ fruit forest สามอันมันแบบต่างกันเยอะอะทุกคน อืม คิดว่ายังชอบ almond มากที่สุดอยู่ คืออันนี้ก็กลิ่นนี้ก็ดีอะแต่ว่าอันที่เป็น black คือขมมากอยู่สำหรับเขานะ อืม คิดว่ามันน่าจะเข้ม แต่อันนี้ก็ได้ feeling แบบหอมหอมสดชื่นดีอ่ะ อืมอืมดีอยู่นะ ตอนนี้สี่โมงแล้วหลังจากเออระเหย แต่ว่าก็ถ่ายคลิปมาด้วยแล้วก็สร้าง passion ให้ตัวเองอยู่ <laughs> โอเคทุกคนไปตัดคลิปกัน Morning จ้า เขาได้ทำการสั่งเครื่องเล่นแผ่นเสียงไปใหม่แล้วทุกคน คือตอนแรกเขาสั่งรุ่นเดียวกับพี่เจยอนไปใช่ป่ะ แล้วทีนี้มันแบบรอมาประมาณเดือนกว่าแหละ แต่ว่ามันสรุปว่ามันหมด แล้วเขาเพิ่งได้เงินคืนมา แล้วเขาก็เลยเปลี่ยนไปสั่งรุ่นของโปรเจกต์อันนี้เดี๋ยวเขาจะแปะให้ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าได้แล้วก็จะจะบอกอีกที แบบเขาก็คงมาแกะให้ทุกคนดู เพราะว่าน่าจะได้ภายในเดือนนี้เนี่ยแหละ แบบภายในแบบสิบห้า อืม แล้วก็สั่งแผ่นเสียงไปเพิ่มอีกสามอัน ก็คิดว่าน่าจะได้แผ่นเสียงวันนี้ แต่เครื่องเล่นก็คือต้องรอไปก่อน <laughs> ไปกินข้าวกัน
Here we are, a cold December night, snowflakes fall, wonderful, magical. It's that time when everybody smiles, eyes are shining bright. I still remember how I used to feel. Look at us now, walking around in the snow. We do it in a very Christmas way.
โอเคทุกคน สภาพเขาย่ำแย่มากจริงๆ เพราะว่า <laughs> ไม่ได้สระผมมาหลายวันแล้ว แล้วดูต้องใส่หมวกต้องทำตัวเหมือนแบบ <laughs> เดี๋ยวเขาจะออกไปกินข้าวข้างนอก ก็ภาวนาให้กลับมาทำการบ้านทัน โอเค
Soon there will be sleigh bells and Santa Claus. It's the number one most magic Time of the year.
ก็คือที่เขาบอกไปเมื่อตอนเช้าว่าเขาอะสั่งแผ่นเสียงไปแล้วคือพอดีว่าร้านในทวีตอะแบบว่าบ้านอยู่ไม่ไกล เขาก็เลยแก็บส่งมาให้วันนี้เลยซึ่งคือแบบสุดยอดมาก นี่เขาซื้อมาสามแผ่น อันนี้เป็นเพลงคริสต์มาสแล้วก็อันนี้คือของเทเลอร์ แล้วก็ซื้อเรย์ที่เป็น Taylor's version มาด้วย ตอนนี้โต๊ะนี้น่ารักมาก เป็นแบบ finish look ของ <laughs> ตรงนี้เขาไม่ค่อยได้ทำอะไรใหม่เท่าไหร่ ว่าเอาเทียนอันใหม่มาวาง ก็มีแขวนกระเป๋าโมจิอยู่ตรงนู้น แล้วก็เอาอันนี้มาวางเครื่องเล่นเทป ย้ายพรมอันนี้มาไว้ตรงนี้ แล้วก็โละทิ้งไปอันหนึ่ง
I can't help but notice you coming down the street, smiling so dearly at everyone you meet. And I can't help but notice you throwing me a glance, a wink, telling me there's a chance. I've just got eyes for you. I've just got eyes for you. No other could enchant me, darling, like you do. 'Cause I've just got eyes for you. I've just got eyes for you. Your sister says she loves me and wants to share my name. She spoke to Reverend Bixby. They've already set the date. So I'm working up the guts to tell her I'll never say I do. 'Cause I've just got
ฮายทุกคนถึงบ้านแล้วเดี๋ยว คือมีของอันมากมายที่เราจะต้องแกะกัน เพราะว่าตอนนี้คือจะบอกว่าเครื่องเล่นแผ่นเสียงเขามาถึงแล้ว แบบงงๆอยู่ๆเขาก็มาส่งวันนี้ ทำให้เราจะสามารถลองใช้เครื่องเล่นแผ่นเสียงได้ตั้งแต่วันนี้เลย เอ่อ เดี๋ยวขอไปเปลี่ยนเป็นชุดนอนเพื่อความสะดวกสบาย Come back with ชุดนอนเมื่อเช้า ก็คือ ลิปที่เขาทาอยู่ อันนี้เป็นอันที่เขาเพิ่งซื้อมาใหม่ เป็น Dior Lip Tattoo สี ห้าสี่หนึ่ง แล้วก็ของที่ซื้อมาจาก เอช แอนด์ เอ็ม Home นี่แหละ มีแค่น้องจานอันนี้ที่เขาซื้อมาใส่ เอ่อ เครื่องประดับ แล้วก็ผ้านี้ กึ่งกึ่งผ้าเช็ดจานไหมนะ พัสดุอันนี้ น่ารักไหม มันเป็นสีเขียวอ่อน ซึ่งแบบ น่ารักมากเลย มีสองสีเป็นสีชมพูกับสีเขียว นี่คือเขาก็เอามันออกมา ฝาปิดกันฝุ่น ไม่มีที่วาง วางไหนก่อนดีละเนี่ย แล้วก็โอเค instruction to put protector what is it โอเคทุกคนตอนนี้เขาแบบอะไรสักอย่าง แต่ว่าสามารถใส่ dust cover แล้วก็ใส่แบบ เอ่อ ใส่เบลต์ให้น้องเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อไป เดี๋ยวขอไปดูคลิปก่อนนะ เราต่อเสร็จแล้ว แล้วก็เอาน้องไว้บนโต๊ะนี้ก่อน จัดตรงข้างๆนี้มา เพื่อวางน้องลำโพง